อาจารย์นุ่น
แล้วไง
อาจารย์นุ่นได้ดักเด็ก
เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นปสองทับสอง
ปสองทับสองแล้วไงครับ
หนูมาเรียนปสองทับสองเป็นปหกอยู่
แล้วไงครับ
ให้หนูช่วยเลี้ยงแม่อยู่
เหรอแล้วหนูอยู่กับใครครับ
อยู่กับแม่อยู่กับตา
เหรอครับแล้วหนูมาทำอะไรที่นี่ครับ
ป่วย
ทำไมถึงป่วยครับ
หนูกินหนูไอ
ไอเหรอครับ
อับ
แล้วคุณหมอฉีดตูดไหมครับ
ไม่
ทำไมไม่ฉีดล่ะครับ แล้วหนูจะกลับบ้านเมื่อไหร่ครับ
วันนี้
หนูหายดีหรือยังครับ
หายดีแล้ว
คุณหมอบอกว่าต้องทำอะไรบ้างกลับบ้านน่ะ
แต่ จะทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
แค่ให้ฮะ
ก็คุณหมอบอกต้องต้องล้างจมูกด้วย
ล้างมือ
แล้วอะไรอีก
จะให้นั่งนอนให้เยอะๆไว้
อืมแล้วอะไรอีก
ตั้งนอนพักผ่อนให้เยอะๆไว้
เหรอพักผ่อนยังไงครับนอนพักผ่อนยังไง
ต้องนอนต้องมีน้ำเยอะๆไว้
เหรอน้ำอะไรครับ
น้ำไหลไม่ได้
น้ำเย็นได้ไหมครับ
นี่ได้
น้ำน้ำอุ่นได้ไหมครับ
ได้
ได้